โอเค เห็นดาวเสาร์เริ่มมาแล้ว
นั่นไง นั่นไงตรงนั้นไง
โอเคครับ แล้วดาวพฤหัสมันจะมากี่โมง
แล้วก็จะมี นู่นตรงนู้นไหมนู่น
อยู่
ตรงนี้ดาวพฤหัส
ครับผม
แล้วก็จะมี ดาวฤกษ์เนาะ ท้องฟ้าเริ่มเปิด
ดาวฤกษ์ เริ่มเปิด
โอเค
แล้วส่วนดาวพุธก็อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
อือฮึ
พอดูได้นะพี่คืนนี้
โอเค
ครับผม
โอเค
แจมแจมแจมได้อยู่ครับ
ได้อยู่
อ่ะ อันนี้ต้องตัดเสียงทิ้งละ
เดี๋ยวดู
ดูสถานการณ์แป๊บ
สถานการณ์ก่อน
ตัวไหนตัวไหน
เลเซอร์ ปกติเอาตัว
ถ้าไม่โปรนี่ก็ประกอบไม่ได้เลยนะเนาะ
ต้องไปอบรมระดับ
ต้องไปอบรม
advance
อ่า
ติด
เอาเลนกว้างก่อน กว้าง เลนกว้างเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ตัวไหน
เรามายกมือเยี่ยมหน่อยครับทั้งคู่เลย
ยังไม่ balance เลย
อย่างน้อยครูบอกแล้ว เราจะเอาดาวไถไปลอยไว้ก่อน ไปลอยไว้ให้น้องๆเห็นดาวไถรู้จักดาวไถไหม พวกเรานั่นแหละ ไถพ่อไถแม่ ลูกชิ้นยืนกิน นะ ใครห้ามนั่งกินนั่งกินถือว่าไม่มาบุรีรัมย์ต้องยืนกิน เรามีลูกชิ้น เพียบนะแล้วแต่น้องๆจะปิ้งย่างกันเสร็จแล้วถึงเข้าห้องนอนโอเคไหม โอเคนะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะของ พี่ๆเขาโยนไม้ให้กับน้องๆครับ
ต่อไปขอเชิญพบกับ การโรงเรียนนางรอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกพี่นะคะเป็นตัวแทนจากชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนนางรอง แต่ว่าเนี่ยพวกพี่เนี่ย ก็เลยยังไม่รู้จักชื่อน้องๆแต่ว่า
เอาฐานมันเนี้ยกูจะแบก
เราจะแบกไหมถือฐาน
ไปพร้อมกันเลย แบกคนเดียว
ไม่แบกคนเดียวเราอะ
แน่ใจนะ
เราถือแต่ฐาน
เราถือฐาน
โอ้ย
โอเค
ไป
ไปเลยครับไปเลย
อันเนี้ยรักดีหามจัว
ไปนี่เว้ย
นะ
ครับผมมาไปครูไปเลย
รักชั่วหามสาว
ระวังมืดนะ
ไม่ได้เป็นห่วงผมเนี่ยเป็นห่วงเขา
เฮ้ยครูผมกลัวล้มจังเลย
เอาไปที่ไหนนะคะ
ไปครับท่านผอ.
ข้างในเลยก็ได้ครับ บอกว่าเครื่องนี้ไฟแรง
ได้
อันนั้นครับดาวอยู่บนนั้นครับ
อ้าว
รีบไปช่วยครูลวงรักวะ
ผมเต็มมือนะครับก็ได้นะ
เอาวางไว้ก่อนฐาน
มาฝากครูหนึ่งฝากครูหนึ่งมา วางไว้บนกล่องไงกล่องลงอ่ะวางไว้บนกล่อง
วางไว้กลางๆว่ะนาย
เบาๆสิครับลูก
เหมือนโกรธใครมา
เดี๋ยว
เหมือน
ไม่ครูผมวางแบบนี้
นะ พี่หันก่อน หนักไหม
ไม่เป็นไร
ยังก็ไอ้อะไรนะ
ไหนที่เหนือล่ะ
โยนก็
ที่ไหนอยู่ฝั่งนี้ครับ
ไหน
ข้างหลังผม
ข้างหลัง
ไม่ดูไม่ได้
ใช่ใช่
ดูเนี่ยดูนี่ครูหน่อยมองไม่เห็น
นู่น เห็นแล้ว
ที่เหนือ
ทิศเหนือไปนู่น
<coughs> เหนือนี่เด็ก
นู่นน่ะ
ดูเห็นไอ้นี่ไหมเข็มเนี่
ไม่เข็มอยู่ตีนเธอนะ
โอ้โห
ยเข็มนี่นะ
ที่เหนือฝั่งนี้
ก็ใช่ไง
อ่า
นี่หันไปทางนี้ ยกให้
หันไปตามทิศเหนือ
โอ้โหครูแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
อยู่เฉยๆ
ชมไม่ได้เหรอครู ชมปุ๊บตกปะ
ผ่านได้ไหม
ได้
อ่ะนี่มา
ไปช่วยครูยกลง
ส่อง
ด้านไหน
สเกล
ทางนู้น
ทิศไหนดี
เออถูกต้องถูกต้องวางเลย
มือเด้อมือเราจะไปแล้วข้างคนละขา
ชอบทำท่าอย่างนั้นเลย
โอเค
เอียงไหม
กุ้งส่งเข็มทิศข้างล่างหน่อย
หุ้นส่วน
โอเค
บอเป็น
ฝากเพื่อนผมตัดก็ได้ครู
เออได้
ถ้าเขาว่างนะ
อะไรไงตัดก็ได้
กลับจากให้เขากลับจากรอดอก่อนนะ ก็ไม่ได้เลย
ที่แยกกันหรือว่าเอา
แยก
ไม่ใช่
ให้ติดกัน
แยก
บน
คือเอาขึ้นมาเลย
ล่างเลยใช่ไหม
ไปดูดาวจริงๆอ่ะจะต้องไม่มีแสงอะไรใดๆแล้วต้องไม่ใช้แสงขาว อันนี้คืออธิบาย
อันนี้แสงสด
แสงขาวไม่ใช้เลยเราจะใช้ไฟฉายแดง
อันนี้มันขาวไหมนะ
เนาะ ไม่แดงขาว
ไม่ต้องส่องไม่ต้องส่องหลบเลยหลบเลย
ปิด
สีส้ม
ได้
นึกออกไหมมันจะทำให้ตารูม่านตาขยายแล้วก็แบบเวลานี่เราก็มองไม่เห็นอ่ะ
ต้องงอเข่ากันอย่างนี้แล้ว
ถือว่ายังโชคดีโอ้ขอบคุณ ขอบคุณฟ้า
เฮ้ย
มีกลุ่มดาวอะไรเนี่ย
มันไกลด้วยแหละ ที่ว่า
บรรยากาศนะซีเบิร์ดนางรองนะครับ มากับทีมวิทยากร ค่ายดูดาว รอต้อนรับนักเรียนจากโรงเรียนอะไรครับพี่กุ้ง
อนุบาลกาฬสินธุ์ค่ะ
อนุบาลกาฬสินธุ์นะครับ หวังเต็มที่ว่าจะให้ เด็กๆได้ดู รออีกนิดนึง
มาเซ็ตไว้แล้วไง
ใช่ผมต้องไปเซตใหม่ มีโอกาส
แล้วผมตามเด็กไปก่อนนะครับ
โอเค
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เดี๋ยวให้เด็กหน่อยไทย ข้องเบิงอยู่
อะไรนะ
ไม่เห็นเด็กหน่อยไทยเบิง
เออได้ไหม ส่งไปให้ครูด้วยลิฟ
ครับได้ครับ
อันที่มันคือ โอ้ย